ต้องอร่อยต้องสะอาดต้องเอามาให้เราชิมก่อน ถ้าเราชิมว่าอร่อยผ่าน เราก็จะเอาลงที่ร้านเพราะว่าเราจะให้ลูกค้ากินแบบไม่ให้ผิดหวัง ลูกค้าซื้อไปเพื่อว่าจะได้กลับมาหาเราอีก อัสสลามุอะลัยกุมจ้าฮัจยะฟาติมาโตสำลี ครัวนิมะกระทะฉุน เปิดมา 6 ปีปีนี้แล้วค่ะ ขายพวกอาหารกล่อง ผัดกะเพราผัดอะไรทุกอย่างที่เราทำเองด้วย แล้วก็ลูกค้ามาส่งด้วย แล้วก็จะมีแกง แล้วก็มีขนม มีพวกขนมหม้อแกง มีพวกขนมปังขนมจีน พวกขนมต้มอะไรอย่างนี้แหละคือแม่ค้าที่เขาทำส่งเขาก็จะมาติดต่อเราก่อนว่าจะเอานี่มาส่งได้ไหมแล้วเราก็บอกว่าถ้าส่งมาได้แต่ต้องรับคืนนะเราไม่ได้รับซื้อขาด แล้วก็ต้องสัญญาว่าต้องอร่อยต้องสะอาดต้องเอามาให้เราชิมก่อน ถ้าเราชิมว่าอร่อยผ่าน เราก็จะเอาลงที่ร้านเพราะว่าเราจะให้ลูกค้ากินแบบไม่ให้ผิดหวัง ลูกค้าซื้อไปเพื่อว่าจะได้กลับมาหาเราอีก ไม่ใช่ว่าซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเลยเราก็จะขายลำบาก พอเราชิมแล้วมันจืดถ้าจืดแล้วเราจะไม่รับเขาก็พอเข้าไปปรับปรุงมาอ่ะโอเคผ่านเราก็เอาลง แม่ค้าที่จะมาส่งเขาก็เมนูไม่ซ้ำกันแกงเผ็ด
ของนี่มาทำอะไรมาก่อนไหมหรือว่าเป็นแม่ค้ามา
เป็นแม่ค้าเพราะเป็นลูกแม่ค้าค่ะ เป็นแม่ค้ามาตั้งแต่เริ่มโตมาเนี่ยจำได้เลยมะจะสอนให้ทำกับข้าวทำขนมจีนน้ำยาทำอะไรเงี้ย
โอ้ เปิดปิดกี่โมง
เปิดตี 5ปิด 10 โมงเช้าไม่มีวันหยุดค่ะ กรุงเทพกรีฑา 26 แยก 4 ปากซอยเป็นชุมชนซาอาดะค่ะ เชิญชวนลูกค้านะคะ ลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้แวะมาก็แวะมาลองชิมดูของครัวนิมะกระทะฉุนก่อนได้นะคะ ถ้าไม่อร่อยยังไม่ต้องซื้อค่ะ ถ้าอร่อยแล้วซื้อไปก็บอกต่อให้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมจ้า